สวัสดีค่ะพบกับครูมี่นะคะ 21 Day Basic Yoga นะคะ วันนี้วันที่ 16 แล้วนะ เราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 3 แล้วเร็วมากเลยนะคะ ใครนะคะอยากจะฝึก Basic Yoga แบบต่อเนื่องนะ อย่าลืมกดติดตามครูมี่ไว้นะคะ เพจ Facebook เป็น Sasi Yoga Korat นะคะ YouTube ก็เหมือนกันนะ ส่วน TikTok จะเป็นครูมี่ครูโยคะรีวิวทุกอย่างนะคะ วันนี้มี่จะพามา flow แบบยืดขานะคะ ยืดเหยียดสะโพก หน้าขาต้นขาไปถึง Hamstring นะคะ ก็ใครพร้อมแล้วเจอกันที่หัว mat เลยค่ะ เริ่มจากไหว้ Sun A ก่อนนะ เราจะไหว้ Sun A 3รอบเลยนะคะวันนี้หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจพับตัวลงมา หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกถอยขวาถอยซ้าย ฮิปสอง สไลด์อกขึ้นมา ยกสะโพกขึ้นสูง down dog โฮ5ลมหายใจค่ะ 5 4ดันสะโพกขึ้นไปตามองรอบหลังขานะคะ 3 2 1 หายใจเข้าย่อเข่าขึ้นอย่างเท้าก้าวขวาก้าวซ้าย ยืดอกขึ้น flat back หายใจออกพับตัวลง forward fold หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวางมือไว้ข้างลำตัว เพื่อนๆไหว้พระอาทิตย์ต่ออีก2รอบนะ แต่พี่จะตัดเข้า flow เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลง ยืดอกขึ้นค่ะ ถอยขวาถอยซ้ายฮิปศอก สไลด์อกขึ้นมา ยกสะโพกขึ้นสูง down dog หายใจเข้าก้าวขวามาข้างหน้ากลางเข่าซ้าย วาดแขนขึ้นค่ะ squeeze ก้นต้นขา back bend 5ลง 5 4 3 2 1 วางมือทั้งสองข้างไว้ที่ข้างฝ่าเท้าขวานะคะ ตั้งจมูกเท้าซ้ายขึ้น ถอยก้นเฟกเท้าขวาขึ้นมา เราจะไปกันที่เท้าขวาขึ้นมา หายใจเข้าเติมลม หายใจค่อยๆพับค่อยตอกสะโพกลงไป หลังแฟลตไว้ 5 ลง 5 4 3 2 1ค่อยๆเก็บปลายเท้าขวาปิดฝ่าเท้าลงมานะคะเสร็จแล้วเลื่อนขาขวานะคะไปที่มุม mat 45 องศานะหยกมือซ้ายเป็นรูปถ้วยไว้นะคะดูข้างหลังปรับ เท้าให้ตรงหายใจเข้าเติมลมหายใจผลักขาขวาเปิดตะแคงฝ่าเท้าออกไป ใครอยู่ได้เลเวลนี้อยู่นะคะใครต้องการใช้บอลช่วยเนาะเอาขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้แล้วแต่ option ของเราเลยนะคะแต่ว่าใครที่ความยืดหยุ่นดีแล้วนะคะวาง forearm ได้วางแบบนี้เลยนะ ส่วนวันนี้คุณมี่จะผ่านยืดแบบนี้ก่อนนะคะ5ยืดอกไว้4ตามมองตรงค่ะ3 2 1ค่อยๆวางมือนะคะเก็บเท้าขวาสไลด์เท้าขวานะคะมาอยู่หลังข้อมือซ้าย ค่อยๆพับสะโพกลงไปแบบนี้นะสะโพกตรงนะคะเราจะไปที่ pigeon ใครที่สะโพกบิดแบบนี้นะ เราเก็บฝ่าเท้าเข้ามาแบบนี้ได้ฝึกใหม่เนาะแต่ว่าขอเน้นสะโพกตรงนิดนึงนะคว่ำสะโพกไว้นะคะ squeeze ก้นคือขมิบก้นไว้นะหายใจเข้าลากแขนขึ้น back bend 5 4 3 2 1ไปต่อค่ะมือซ้ายวางไว้ที่หลังน่องหรือสะโพกแล้วแต่ความยืดหยุ่นนะคว่ำมือขวาคว่ำข้ามศีรษะตามองไปที่ปลายเท้าเต็ง5เราจะรู้สึกยืดขาหนีบด้านในของด้านซ้ายนะ4 3 2 1โอเคคุณมีให้ค้างที่ท่า sleeping pigeon 5ลง5 4 3 2 1ค่อยๆพยุงตัวเองกลับมานะคะวางมือไว้ที่หัวแมทนะคะตั้งจมูกเท้าซ้ายขึ้นถอยขาขวากลับไปเป็นแผงยกศอกชตุลังกาสไลด์ up ขึ้นมา upward facing dog ยกสะโพกขึ้นสูง down dog ทำข้างซ้ายนะก้าวซ้ายไปข้างหน้าวางเข่าขวาลากปลายเท้าขวาลงไปหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมา back bend นิดนึง5 4 3 2 1วางมือเป็นลูกถ้วยค่ะทางฝ่าเท้าซ้ายค่อยๆตั้งกำหนดเท้าขวาขึ้นเฟลกเท้าซ้ายขึ้นมานะคะหายใจเข้าเติมลมหายใจค่อยๆพับตัวลงไปหลังแฟลตไว้5 4อย่าลืมหายใจนะคะ 3เราจะยืดเส้นหลังขาตรงนี้เนาะ 2 1ไปต่อค่ะ เก็บฝ่าเท้าซ้ายค่อยๆเลื่อนออกไป มุมแบบ45องศานะคะ ส่วนเท้าหลังนี่ส่วนเท้าด้านหลังนะคะ ลากไปได้เลยอ่ะหายใจเข้าเติมลมหายใจผลักตะแคงฝ่าเท้าออกไป ตาม option เมื่อสักครู่นะ แล้วแต่เลย 5 4 3 2 1ค่อยๆวางฝ่ามือค่ะ และสไลด์ขาซ้ายแล้วข้อมือหลังข้อมือขวาเป็น pigeon เนาะอย่าลืมนะความสะโพกไว้นะคะ โอเค หายใจเข้าวาดแขนขึ้น squeeze ก้นต้นขาไว้นะ5ยืดสะดือออกไป ยืดเอวสูงๆนะคะ 4 3 2 1ไปต่อค่ะหายใจเข้าเติมลมหายใจออกวาดแขนขวาแตะหลังโลกแขนซ้ายพังท่องศีรษะตามลงไปที่ปลายเท้าตัวเอง5 4 3 2 1ไปต่อค่ะพักที่ Sleeping Pigeon 5เราจะยืดสลับเพจยืดสะโพกนะคะ 4 3 2 1โอเคค่ะ ค่อยๆถอยขากลับไปถอยก้นลงมาเป็น child pose อ่ะ โอเคพักเพื่อนพัก child pose ไปก่อนนะ แต่อย่าลืมนะคะไหว้พระอาทิตย์ให้ครบ3รอบก่อนแล้วค่อยเข้า flow นะคะ ลองดูเนาะถ้าเซตนี้ก็จะใช้เวลาถ้าพระอาทิตย์3รอบถึง5รอบเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ20นาทีนะคะสำหรับ mini flow วันนี้เนาะก็ใช้สำหรับในการยืดขายืด hamstring แล้วก็เปิดสะโพกนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลังของเราด้วยเนาะเพราะมี back bend เล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้